วิปัสสนาภูมิเรื่องขันธ์ 5 อายตนะ 12 ธาตุ 18 ฟังมาจากพระอาจารย์ฉัตรชัยชุดทำวิชา เรื่องที่อยู่ในวิปัสสนาภูมิหากใช้ความคิดวิเคราะห์ก็ทำให้มีความเข้าใจคลาดเคลื่อนไป ไม่เข้าใจว่าขันธ์ห้ามีความสำคัญอย่างไรอาจมีความเข้าใจเพียงว่าเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นหรือไม่เข้าใจกระบวนการทำงานของขันธ์ห้าเข้าใจว่าเมื่อรับอารมณ์มาแล้วจะต้องไปจบที่เวทนาข้าพเจ้าจึงขออธิบายขันธ์ห้าที่ได้ฟังมาจากพระชุดทำวิชาครับ อายตนะภายนอก6อย่างได้แก่กลิ่นรูปเสียงรสสัมผัส5อย่างนี้เราเรียกว่าอารมณ์ก็ได้นะครับเพราะว่า5อย่างนี้คือกามครับเราสามารถเรียกว่ากามารมณ์ได้ครับเมื่อรวมกับธรรมารมณ์แล้วก็เป็น6อย่าง ส่วนอายตนะภายใน6ได้แก่ฐานที่2เป็นศูนย์รวมประสาทจมูกฐานที่3เป็นศูนย์รวมประสาทตาฐานที่4เป็นศูนย์รวมประสาทหูฐานที่5เป็นศูนย์รวมประสาทลิ้นฐานที่6เป็นศูนย์รวมประสาทกายและเป็นที่ตั้งของดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ซึ่งมีดวงใจอยู่ภายในส่วนของฐานที่1เป็นทางเข้าของลมหายใจที่เรียกว่าลมอัสสาสะส่วนลมหายใจออกเรียกว่าลมปัสสาสะครับ เมื่ออายตนะภายนอกมากระทบกับอายตนะภายในก็จะเกิดการกระทบที่เรียกว่าผัสสะเกิดการกระทบขึ้นที่อายตนะจึงเรียกว่าผัสสายตนะครับ เมื่อกระทบก็จะเกิดการรับรู้ขึ้นเรียกว่าวิญญาณและเกิดเป็นธาตุรู้ขึ้นมาได้แก่ฐานที่2เกิดการรับรู้กลิ่นฐานที่3เกิดการรับรู้รูปฐานที่4เกิดการรับรู้เสียงฐานที่5เกิดการรับรู้รสฐานที่6ก็เกิดการรับรู้กายสัมผัสธรรมารมณ์เกิดขึ้นในฐานที่6ครับจึงเกิดธาตุรู้ขึ้นมา6อย่างครับเมื่อไปรวมกับอายตนะภายนอกซึ่งเป็นธาตุ6อย่างรวมกับอายตนะภายในซึ่งเป็นธาตุอีก6อย่างรวมแล้วว่าจะได้เป็นธาตุ18ซึ่งเป็นใจความหนึ่งในวิปัสสนาภูมินะครับ คำว่าผัสสายตนะมีปรากฏอยู่หลายสิบแห่งในพระไตรปิฎกครับก็จะเห็นว่าคำว่าลมอัสสาสะลมปัสสาสะและคำว่าผัสสายตนะมีความสอดคล้องกับฐานที่ตั้งของใจตั้งแต่ฐานที่1ถึงฐานที่6ครับ ใจของมนุษย์เราใช้ลมหายใจซึ่งแปลว่าลมที่หายเข้าไปในดวงใจเป็นพาหนะเพื่อเก็บกลิ่นจากฐานที่2รูปจากฐานที่3เสียงจากฐานที่4รสจากฐานที่5และสัมผัสส่งมาถึงดวงใจซึ่งตั้งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่6กระบวนการรับอารมณ์ทั้งหมดที่กล่าวมานี้มีความหมายถึงขั้นตอนเวทนาในขันธ์ห้าและอายตนะภายในทั้ง6ก็เป็นองค์ประกอบของรูปในขันธ์ห้าเช่นกันครับ คำว่าเวทนามีมาในหนังสือ MD 408 เวทนาแปลว่าธรรมชาติที่ใช้ในการเสวยหรือรับอารมณ์ทั้ง 6 อย่างครับหากอ่านเจอว่าเวทนาหมายถึงสุขทุกข์และไม่สุขไม่ทุกข์หมายความว่า 3 อย่างนี้รวมอยู่ในธรรมารมณ์ซึ่งจะรวมไปถึงความดีใจเสียใจความรักความชังความคิดต่างๆที่เกิดขึ้นในใจและยังรวมถึงดวงบุญดวงบาปด้วยครับ การที่เวทนารับอารมณ์ต่างๆเข้ามาที่ใจซึ่งใจของคนเรามีลักษณะเป็นดวงเรียกว่าดวงใจคือเป็นรูปทรงกลมอารมณ์ทั้ง 6 ซึ่งเป็นธาตุที่รับมาก็เป็นทรงกลมเช่นกันเพราะว่าทรงกลมเป็นรูปทรงมาตรฐานของวัตถุต่างๆครับเช่นอนุภาคของอิเล็กตรอนลักษณะของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวหรืออาจจะเป็นคลื่นโน้มถ่วงของหลุมดำเป็นต้นนะครับ ถ้าหากถามว่าลูกปิงปองลูกหนึ่งมีปริมาตรเท่าไหร่มนุษย์ก็จะตอบไม่ได้เพราะว่าต้องคำนวณด้วยค่าของพายคือ 3.1415926 5... เป็นทศนิยมไม่รู้จบครับรูปทรงกลมต่างๆจึงเป็นอจินไตยนั่นหมายถึงการสร้างสรรพสิ่งต่างๆเช่นโลกและนรกสวรรค์และสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในภพภูมิเหล่านี้ทั้งหมดล้วนเป็นอจินไตยเหนือวิสัยขององค์การขบคิดของมนุษย์ครับ ธาตุหกธาตุที่รับมาเป็นทรงกลมหมายถึงเป็นภาพที่เป็นทรงสามมิติครับใจจึงเห็นภาพของรูปเห็นภาพของเสียงเห็นภาพของกลิ่นเห็นภาพของรสเห็นภาพของสัมผัสเห็นภาพของธรรมารมณ์จึงตรงกับคำสอนของหลวงปู่วัดปากน้ำที่ท่านแทนเวทนาขันธ์ด้วยคำว่าเห็นครับ ข้อมูลนี้มาจาก ChatGPT ครับ ในบทความขันธ์ห้าและธรรมขันธ์ที่เผยแพร่บนเว็บไซต์กัลยาณมิตรในบทความนี้หลวงพ่อธรรมชโยได้อธิบายถึงขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณว่าเป็นระบบที่ทำงานร่วมกันอย่างสอดคล้องคล้ายกับองค์ประกอบต่างๆของคอมพิวเตอร์ ต่อไปคือสัญญาขันธ์ครับสัญญามีการทำงานคล้ายๆหน่วยความจำที่เรียกว่าแรมในระบบคอมพิวเตอร์แรมทำหน้าที่พักข้อมูลนะครับหลวงปู่วัดปากน้ำจึงแทนสัญญาโดยใช้คำว่าจำ คำว่าสัญญาประกอบมาจากสังบวกคำว่ายาคำว่ายาแปลว่ารู้ตรงนี้ถ้าสมมุติว่าคน100คนเห็นพระภิกษุเดินบิณฑบาตการรับรู้ส่วนของยาของทุกคนจะเหมือนกันและจะไปบวกกับสังที่แปลว่ารวมคือความจำได้หมายรู้ของแต่ละคนที่มีไม่เหมือนกันเพราะมีความทรงจำในอดีตรวมถึงอดีตชาติที่ไม่เหมือนกันและก็มีอุปนิสัยหรือที่เรียกว่าอินทรีย์แก่อ่อนไม่เหมือนกันครับ โดยคนที่มีอินทรีย์แก่ก็คือในอดีตเป็นผู้ที่ได้สั่งสมบุญหรือทำความดีมาเยอะครับคนแบบนี้เรียกว่าคนดีเป็นผู้ที่ความดีทำง่ายความชั่วทำยากครับส่วนคนที่มีอินทรีย์อ่อนก็คือในอดีตเป็นผู้ที่สั่งสมบาปหรือทำความชั่วมาเยอะครับคนแบบนี้เรียกว่าคนชั่วเป็นผู้ที่ความชั่วทำง่ายความดีทำยากครับ ต่อไปคือสังขารขันธ์ครับ ซึ่งสังขารมีการทำงานคล้ายกับระบบประมวลผลของคอมพิวเตอร์ครับ หลวงปู่วัดปากน้ำจึงเรียกแทนสังขารขันธ์เป็นคำว่าคิดครับ สมมุติถ้ามีพระภิกษุเดินบิณฑบาต ถ้าคนดีเห็นก็อยากจะเข้าไปถวายอาหารบ้าง หรืออยากนิมนต์ไปฉันภัตตาหารที่บ้านบ้าง แต่ถ้าเป็นคนชั่วเห็นก็อาจจะคิดว่าทำไมพระรูปนี้ไม่ทำงานทำการ อยากจะเข้าไปด่าบริพาทะเป็นต้นครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าหากความคิดใดเป็นกุศล ก็จะเกิดบุญขึ้นมาในใจส่วนความคิดใดที่เป็นอกุศลก็จะเกิดบาปขึ้นมาในใจ อีกตัวอย่างหนึ่งสมมุติว่าถ้าได้ยินคำด่านะครับ คนอินทรีย์แก่ก็อาจจะคิดว่าถ้าเราไม่รับคำด่าไว้คนด่าก็ต้องรับกลับไปเอง แต่ถ้าเป็นคนอินทรีย์อ่อนก็คงจะคิดอยากจะหาคำด่าไปด่าตอบ หรือว่าหาทางไปทำร้ายครับ ในการรับรู้อีก4อย่างคือกลิ่นรสสัมผัสและธรรมารมณ์ผู้ที่มีอินทรีย์แก่อ่อนต่างกันก็จะมีปฏิกิริยาตอบสนองต่างกันเช่นกันครับ เมื่อประมวลผลเสร็จแล้วก็จะส่งข้อมูลไปสู่วิญญาณขันธ์ครับคำว่าวิญญาณประกอบมาจากคำว่าวิบวกคำว่ายาคำว่ายาแปลว่ารู้วิญญาณจึงหมายถึงการรับรู้รับทราบและคำว่าวิหมายถึงวิเศษหรือพิเศษตรงนี้จึงหมายถึงมีการเก็บบันทึกลงไปด้วยครับนั่นหมายความว่าเรื่องราวต่างๆที่เราเคยรับรู้เราก็จะมีความสามารถในการทรงจำไว้ได้ด้วยครับซึ่งก็จะทำการเก็บไว้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ครับโดยเฉพาะสิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือบุญหรือบาปที่เกิดขึ้นมาผ่านทางความคิดคำพูดการกระทำโดยทำการเก็บตลอดเวลาตั้งแต่เกิดและเก็บมาตลอดทุกภพทุกชาติข้อมูลต่างๆที่เก็บมาทุกชาติจึงมีปริมาณข้อมูลที่มหาศาลมากๆคำว่าวิจึงมีความหมายถึงการบีบอัดข้อมูลด้วยครับขอยกตัวอย่างดังนี้ครับ ถ้าโลกของเรามีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า 12,000 กิโลเมตรเข้าไปอยู่หลุมดำจะทำให้มีขนาดเล็กลงเหลือแค่ 17.4 มิลลิเมตร ตรงนี้เข้าใจว่าเนื่องจากมนุษย์เราประกอบด้วยธาตุ 6 คือดินน้ำลมไฟอากาศธาตุและวิญญาณธาตุตรงวิญญาณธาตุนี้เองที่เป็นสิ่งที่เก็บทุกอย่างเอาไว้เป็นความหมายเดียวกับดวงจิตหรือดวงวิญญาณที่ไปเกิดมาเกิดครับ การที่วิญญาณขันธ์สามารถเก็บความทรงจำเอาไว้ได้เราทุกคนก็สามารถที่จะไปอ่านออกมาได้ครับหมายถึงก่อนที่เราจะตายภาพของบุญหรือบาปที่ทำไว้จะมาฉายกลับอย่างรวดเร็วให้เราเห็นเพียงคนเดียวซึ่งเรียกว่ากรรมนิมิตครับและจะส่งให้เป็นคตินิมิตคือไปสุคติหรือทุคติครับ ขันธ์ห้าไม่เที่ยงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นแต่ทว่าขันธ์ห้าทำหน้าที่สำคัญในการเก็บสะสมบุญและบาปที่จะเกี่ยวข้องกับการเวียนว่ายตายเกิดและเกี่ยวข้องกับการสั่งสมบารมีเพื่อการบรรลุธรรมด้วยครับ ความจริงคือต้องสั่งสมบุญเมื่อดวงบุญใหญ่ขึ้นขนาดหนึ่งคืบจะกลั่นตัวเป็นดวงบารมีขนาด1 นิ้วสำหรับพระอรหันต์ต้องสั่งสมจนกระทั่งดวงบารมีเต็ม1คืบครบทั้ง10ทัศครับโดยใช้เวลาสร้างบารมีตั้งแต่ 1,000 กัปและไม่เกิน 100,000 กัปมีเฉพาะพระอัครสาวกซ้ายขวาต้องใช้เวลา1อสงไขยกัปครับพระปัจเจกพุทธเจ้าใช้เวลา2อสงไขยกัปเป็นต้นครับ ถ้าเป็นพระโพธิสัตว์ต้องสร้างบารมียิ่งขึ้นไปคือดวงบารมีหนึ่งคืบกลั่นเป็นดวงอุปบารมีได้1 นิ้วดวงอุปบารมีหนึ่งคืบกลั่นเป็นดวงปรมัตถบารมีได้1 นิ้วจนกระทั่งดวงปรมัตถบารมีใหญ่ขนาดหนึ่งคืบเต็มครบทั้ง10ทัศจึงจะสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ครับ ผู้ที่มีความรู้ยิ่งคืออภิญญามีวิชาก็จะสามารถตามไปอ่านออกมาได้นะครับตัวอย่างเช่นถ้าเป็นผู้ที่มีบารมีไม่มากอย่างพวกดาบสก็อาจจะสามารถระลึกชาติไปได้100ชาติหรือ 1,000 ชาติครับ แต่ถ้าเป็นผู้มีบารมีแก่อย่างเช่นพระอรหันต์จะระลึกชาติได้ถึงชาติแรกที่เริ่มสร้างบารมีคือไม่เกิน100,000กับส่วนพระพุทธเจ้าก็จะสามารถระลึกชาติไปได้เป็น20อสงไขยกับ40อสงไขยกับหรือ80อสงไขยกับครับ ขั้นตอนของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหลวงปู่วัดปากน้ำท่านใช้คำว่าเห็นจำคิดรู้ซึ่งสี่อย่างนี้หมายถึงใจครับซึ่งดวงใจก็ตั้งอยู่ในกลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ที่อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่6นะครับนั่นหมายความว่าเห็นจำคิดรู้นี้ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับสมองเลยนะครับ